บ่เกินแต่ 5 นาทีคือแต่เว้าแหละ
บ่ได้ ผมบ่ได้ท้าเถงนี่ เอายังไง ได้โคนใหญ่เดี๋ยวบ่เหลียวเบิ่งหมกบ้างบ่เด้ง
อยู่ไทย
มีหนูแล้วตรงนี้ทุกคน โพน้อยไปเห็นแบบบ่อนมันคดมันเพลือแล้วมันยุงมายุย บ่ได้โซนนะบ่าวเอามามาไล่จากมือก่อน
โอ้โห เออ ห้อยมันน่ามีเยอะ มีเยอะ
มันเป็นอัน
นะ
มันดินเจินอยู่นี่
ห้อยมันน่ะ เนี่ยห้อยมันเนี่ย ห้อยสแมวสแมวนี่
หนูใหญ่ ปะดิ ยุงกินบ่ล่ะ
เจอลงเจอลงอีกย่างลงมือเออ
โลกเก้ามีน้ำบ่มีน้ำล้างมือ <laughs> มีขี้ตมทั้งหมด ฮะ ไปทุกคน การอยู่นี่มันวางหน้าไม่เท่านี่แล้วน้อยน่ะบ่มีโคมปลาโคมไว้เพื่อแม่น้อยมัดกา มีแต่บ่ลิงมีโคม การตามกกย่างนะทุกคน การนางแมงวาง โอ้เห็นไข่ละโงกมาเฮานี่ทุกคนนะ ไข่ละโงกอยู่หน้าไปเท่านี่ไปเท่ากับมาหน้าบ่ไม่เท่าบ่เอา ไม่เท่าจงคือมันใหญ่เท่ากับบ่เอาทุกคน เห็ดไม่เท่าปะ
เดี๋ยวโดนตื่นเช้าปีเรา
อืม
ไม่จะออก ไปก่อนมันเป็นไม่ได้เลย
หาการแมงวางก็เห็นแต่สาบเป้ามัน อย่างน้ำบ่มูแสบจุดิ้ง
มากอาจารย์ไปก่อน
แสบเท้าอยู่
ขับมามันไปจ้า โอ้ไม่ชอบชอบกระโดดห้องนะ
เห็นแล้วอยู่กงอย่างหันแฉบมันกะ หาราชการแมงวางกันทุกคนเอ่ยบ่ได้ แม่น้อยมัดก้าแล้วเอาโคมเพิ่นไปไล่หนูแล้วไปเจ้าทุกคน ลูกประสั้นเบ้าเมา เรามาก้านหนูอยู่ไห้นะนวล ไปโซนนะบ่าวมาอยู่นะบ่าวบอกว่า บอริงก็พอน้อยอยู่ฟ้า เห็นแต่ห้อยมันมาหยุ่มมายุ้ยเส
น้องหมาบ่าวท้าวสามโต
ฟ้าโหยละ
น้องหมาไล่หนูไปฟ้าห้วยฟ้านั้นล่ะ เราก็จะไปนำน้องหมาก่อนบัดนี้ ละโหยละฮูมีแต่ป่ากระสะทั้งหมดเลยทุกคน เพราะว่าแคมห้วยมันมีป่ากระสะหลาย น้ำมันบ่เลิกไปเลยเข้า
ฮอดหัวโศกเถิงพี่ละ ไหลหนูน้ำเบาเท้าทุกคน เบาเท้าฝั่งลาวเบาเท้าฝั่งไทย
น้องหมาก็เห่าอยู่ทุกคน เฮายังบ่เห็นกับตัวหนูนะ เห็นแต่น้องหมาไล่ ก็ไปตามน้องหมานี่แหละ
เฮาปากกะสะลาน้องหมากะ ไล่เล่นติด มันหก เอาไล่ไล่ไล่ หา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  โอ้ น้องหมาก็ห้ามน้ำอ้าอ้าไปสิ นี่มันหกแปลกกะสะทั้งหมด ฮะลบไปลบมาอยู่ยันน่าจะเมนอยู่อุ้มนี่ โอ้
เฮาลัดอยู่ฟ้านี้ เบาเท้าอยู่ฟ้านั้น เบาลิงก็อยู่ฟ้าห้วยฟ้าพุ่น
เห็นแล้วทุกคน เออน้ำเลิก ชิโร่เฮาเบิ่งน้ำได้ลิง อ้าวอ้าวอ้าว
ดู
หลุดแล้ว
เอาละมา
บ้ามาจับละ
นี่ทำไงนี่
โอ้เยอะเลย
โอ้อัน
มาแล้วพี่น้อง
กล้องแย่งมาเออ
ได้แล้ว
เขาเสือกระแลมเอากระลูก กล้องแย่งแย่งแย่งเนาะ
เยอะเด้โน่หนูใหญ่
จับอันนี้ออกไม้นะกล้องแย่ง มันก็ลุก
ไหลกอปลาไก่นุ่งไหลมาตั้งแต่เตอร์ผู้มาได้อยู่แต่เหนือ มานมาน
ได้คลิปเลยนะก็ได้คลิปคักเลย
น้ำเปะ ใหญ่แห้งพี่ หนูใหญ่ บอลลิงกำลังดังไฟ ดังไฟจี้ ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะ ป้าเฮาก็นอนหน้าบ่เมาก็มา ป้ากัดมาอยู่มือก้อนๆกะมื้อนี้ก็ปรับกัน ปรับเฮามาอำนาจ จำ
พี่ดูเด้อันนั้นอันนี้
อีเมาน้อย อีเมาใหญ่ครบหนูได้
มือจะกว้างอ่ะ
ไฟติดเลย จีเลย จีหด
ว่าก็ไม่ถูกมือนี่เฮ้ย
บ่ได้ยิงนะเออมันก็ทุนหลายชื่อนะ เขาขึ้นกับฟังให้กันยากไปคนกันบ่ให้ยิงใช่
มากระติก
มันจะตกลงไปก็ไป
งานน่ะ
มันบ่แม่นสิ
ทำนี่กล้วย
หึนเด้อเขามั่งเลยคือ
หนู
ลงห้อยนี่บ่
ถอยขันจ้ะติดหน้ามันยังบ่จะมืดเลย บ่แก้วกูป้อนขันนะ
จีนั่นไม่มันเป๊ะ
กูสิรับบ่ โทษละเทศไปเลย ว่ามัน
ตอนเพลงสูนนะแล้วมี
อะไรวะ
แต่ให้มันเบ่งได้ในท้องมันน่ะ
อืม
เอาไว้ได้นอนหน้าบ่มีเห็นฉากแล้วเลยเอ้ย
น้ำข้าวก็บ่มาใช่ไหม
เห็นแล้วจะจูดมาเลย
จี้แล้วเลย
ที่เขาชักกันใหญ่บ่
บ่แต่ตัวจริงน่ะใหญ่ได้เฮากองแล้วเพิ่นบ่ได้ใหญ่ <laughs> จี้แล้วเรียบร้อย
น้องมากับโตนน้ำโตนไหน
เปะมายอดมายอด โคละน้อยโค
เฮาบ่ได้มีน้องหมาไปไล่นำบ่าวท้าว บ่าวท้าวว่าปันให้ครึ่งหนึงหนู ปันกันครึ่งทุกคนเลย
เอาลิงบรรยายภาพใช่ไหมน้อยฟัง
มือมันจะดูดนะครับก่อนหน่อย น่าเด็กเอาว่าติดตุกกับ
ไรหนูนะลิง บ่าวท้าว ไปโตแล้วทุกคน เฮาลงไปไล่หนูโตอีก กับน้องหมา
กินไปได้แล้ว ดูเท่าเราเอง
ไต้นางแมงวางกับเบาลิงผับบ่หมันมาไต้หนูนำเบาเท้าผัดหมันพี่น้องเอ้ย ได้อาหารดีแล้วมื้อนี้ ขอหน่อยฟักโคฮาซิโคเอาทุกคนเอ้ยบ่ได้ปิ้ง โคได้เบอร์ขี้หูดเสื้อหอมๆแซ่บๆเลย อันนี้เสื้อแต่หัวซิเคอร์เด้อเบอร์ขี้หูดเฮาบ่ได้เอามา
โอ้สิข้าเดี๋ยวมา
โคสุกแล้วจังเอาน้ำมาใส่ หลักมือก็มากกว่าเตาอยู่ โอ้ไฟลุกแห้งนะสิไหม้ได้พอ ทางนี้นะ
หนูเฮ้ย
เออ โคหนู
ตัวมันขึ้นมาใหม่ๆนะ
หลานมด
ไม่มาทำเน็ตโดดตุ่มมา
หลานงวดป่ะ
ไอ้น่ะ
คักอะไรเนาะมันหุ่งไม้เนี่ยนะอย่าเฮยลาถ่ายอย่าเต้ละคักต้นโยน
หนูน้ำ
ตอนมาขึ้นไม้มาบ่ทันถ้าก็ฟังมาดำเพลงของเขาอันอย่างอ้าอ้ามาเฮาไง
เห็นมานะแม่แม่ให้ถ้าบ่ขึ้นดีนี่นะบ่แม่อยู่หั่นนะฮะหนูนะหนูนะ
มันหกมันไปบ่ได้อะมันหักกันเลย
อืม
เดี๋ยวไฟก็หมดแล้วบัดนี้
ต้นเดียวอยู่คักกระไดไปจุ่มต้นโยนเนี่ย
มันงาผงาน้อยมือเบิดกระโตมัน
เออไปในเติบอยู่บ่ได้หนีเลย คักอะไรต้นโยนเนี่ย
มันเป็นงาดอกแล้วหางมันเป็นงาบนงาดอกงาห้าว
นะแต่ว่าจะบ่เห็นแม่มันสูงอะไรถ่ายแล้วก็เห็นนะ
กูเหลือได้
ทุ่มได้อยู่สูงก็เห็น
จักจู่มันไปชิเลอร์
มาบ่ไหวเลยแม่ก็ปะไปติ
ปอนั่นมันงอดอยู่นี่ส่งโต
โอ้ย
มาดูผานะแฮมลิง
เอาพ่อแม่ลูก บ่ก็พูดทำไมงอดนี่ก็บ่นั้นโอ้บ่หามากับบ่มาก้านเอาไปขายเนาะ
มาดูผานะมาพอได้
ตอดแม่ละหน่อยโทษเลยไม่งอดหลายหลาย
เนี่ยมันงอดเลย
งอตอดกระเป๋า
ขนาดส่งโตอยู่ริมเสานี่กะ
ไม่งอตอดกระเป๋าอ๋อ ปะทึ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 
ลูกมาที่ถึงแม่บ่ได้ไปที่เลย
อืม
ป้อนเข้าไปแล้วงับงับแงะเลย
ขึ้นไปเทงค่ะบ่ได้ใต้โคมเดียบเอาไม่งอดสิมือเวทนี่กะบ่ลิงเอาอ้อแต่หมอนหันโหยหมอนหันปอกอยู่แต่หมอนหันก็สามโต
แล้วก็ ยอดเสียงนูนๆยอด เสียงนูน
หอมซอยๆแล้ว
ยอด
หอมกระเทียมหอมกระเทียมหัวจิเคือ
เฮ้ย โอ้ยเจาะปากแรงเนี่ย เจาะ เฮ้ย โอ้เจาะอันนี้
โอ้ใหญ่แห้งหนูตัวนี้เนาะ
ถูกก็ได้มานี่ต้องมาตาย
หมานหนูใหญ่
อ่ามันก็จะ
ยิ่งไฟแต่ก็ยังพวกกิน
มา
มันถึงไอ้ไฟมันเต็มแล้วเต็ม
หนูนะบ่
มันมอด
เออ อย่าว่าหนูซะดอก
บ่ได้บ่ได้ที่เพลงนี่เนาะ
บ่ได้ผมบ่ได้ท้าเถงนี่ ขึ้นโกมากระซะ ตกลงมาน้องหมากับ
นี่คือใส่งานน้อยเป็นเรื่อง
พ่อบ่สุกแล้วเนาะ สุกแล้ว
เต็ม
มาเด้อทุกคนกินข้าวแลงนำกัน
เผาให้กระเต็กไปก่อนเบาเมาอีก
โคหนูเยอ
เบามาเจ้าของ
นี่กำมกบ้างเว้นนี้
โตสุนัข กินจนแซ่บพอกินกับข้าวเย็น
ได้กินน้ำเบาเท้ามื้อนี้ เบาเท้าหมาน
บ่เท้ามานอนแต่คืนนี้บ่ ฮุบคืนมาแต่คืนนี้บ่
นอนลำยากกับไปสั้นไปสั้นก็นอนผีพอเช้าบ่
แต่กันก็นอนนอนได้สองสามคืนนะ
ว่า
กินข้าวนำเด้อกินข้าวอยู่หาอยู่หน้า
กินข้าวแรง
<laughs> กินข้าวเล่งข้าวกับข้าวเย็นผมมีโมยนึง <laughs>
เฮ้ยซื้อเลยหมดกะบ่ได้ไปตลาดเลย
โยมมันอยู่ ไกลบ้านเถอะหน้าตัวนี้หน้าไกลบ้านทางตัวนี้เนี่ย แต่หน้าตัวนั้นสิคือบ้าน
คือบ้านตรงนั้นบางมื้อก็เข้าไปเอาบางมื้อก็กินข้าวเย็นเดี๋ยวตัวไหนน่ะตอนนั้นก็บ่ได้เข้าไปเอากินข้าวเย็นคือกัน ข้าวเย็นก็อ่อนอยู่ได้พี่น้องนะ ข้าวเย็นมื้อเช้านี่
เขาจินกะอ้อนแซ่บอยู่
แซ่บๆหมกบ้างขมอำลำ
น่าใส่บุเรเบิ้งหมกบางยา
เอายังไง ได้คนใหญ่เดี๋ยวบ่เรียกบ้างหมกบ้างบ่เด้ง <laughs> ขมมันเจอมาขมแซ่บ
บ่ได้ประคมบ้าง พอมามากมาบาง คมมันเนี้ยบางมันคือหนูแล้ว หนูจะบอกคม
แซ่บหนูเนาะลิง
แซ่บอะไรมันมัน
ไปพอเตอร์โพนมานำเลย
แซ่บๆนำกันทุกคน
เขาบอกเอาซีนมา
ข้าวอยู่หาอยู่หน้า เผ็ดกับห้องแอกอ้องแอก
เออ
โอ้โหโอ้โห
อืมมันสั่งเขามา
กินป่าแล้วมั้ง
พอการป่าโนโฮยเฮาไรหนุนนำบ่เจ้า
มันแพ้น้ำ
ป่าก็ได้วันนี้นะ
ปลาขาวน้อย
หรือว่าไปเยอะ
พอดีมองข้าวเสร็จ
รู้มือ
หน้าบ่อนี้แหละที่น้อยนอนตอนยังน้อยนะทุกคน นอนแล้วก็หลีกออกตรงหน้าแสงไม่ห้อยยับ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 เถงบ่มีฝาแต่บ้านฝนตกมาแล้วเป๊ะ ฝนตกมาแล้วเป๊ะหมด ฝนฟิตเฮา บ่มีฝาจากด้านเลยนะสี่ด้านเปลี่ยนกลางป่าง แซ่บคัก เฮาเลี้ยงบ่ได้น้องหมานะเลี้ยงแล้วตายทุกคนเลย
คน
มีนะบ่าวเลี้ยงเฮาบ่เลี้ยง เลี้ยงตัวนั้นกะคือนะบ่าว เฮาเลี้ยงบ่ได้
เมื่อจะแต่4 โมงค่ะ
ว้าว
สาวโพดอะไรแจ้ง
ทางหัวเท้า
แซ่บทุกคน
ดี
โอ้ยบุกไก่บุไว้มากันเลยเด้
บ่ได้กินข้าวหนูแต่หึง
ยามมาเช้ามาแต่โอ้ย
กินจนนั้นกะโก้จนฝนนะบ่าวได้ จนฝนกับไข่ป่าบ่ได้เลยนะบ่าวกับบ่มัน
อืมไงสมมตินะใส่ถึงไหม
อืม นั่นมาด้วยค่ะ
นกจะบอกตอง
เบิ่งเบิ่งดู เฮากินแล้วมันสิบ่ไหม้
จะมี
ต้องกับพริกเขาไหม้วะ หนูฟ้อน พังฟ้อน
อยู่ไทยในลายหนึ่ง อยู่ลาวบ่ได้
ตลาดเลย
หาที่ใช้
แต่มันพอกินได้ละ นกอ่ะกันนักนกนะ
ตุกตุก
นกกันหน้า
บ่พอ นก นะ มือขับเนี่ยนกตุกหอง
นกกระตุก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 
อยู่หัวหน้านี่
นกกันหน้า
หัวหน้าคือแบบตุกตุก
ซื้ออยู่เมืองไทย แล้วเพราะว่าซื้ออยู่เมืองไทยนะ แต่ตามกล้อง ทึกมือสามเธอก็ทึก เมื่อเช้าก็พยายามทึกตอนเที่ยงก็พยายามก็ทึกตอนแรกพยายามก็ทึก กิน
มันหลาย
ได้แบ่งให้เจ๊กินน้ำได้
มันหลายนะพอ
เจ๊ว่ากินแบ่งพอกินน้ำได้มั้ย แซ่บไหมหมอนก
เอาไปหาลามไปจับแมว
มันมันนะนกกระตุกมันนะ
นกกระหน้า
อร่อยมาก
นกกระหน้า มันของตุกตุกอะไรนกกระตุก
Larnoy กินข้าวแล้วแล้วก็สิไปอาบน้ำก่อนบัดนี้ทุกคนเอ้ยไปอาบน้ำพุละอยู่สร้างไปเท่าอยู่หน้าเฮานะบ่มีน้ำสร้าง บ่ได้เจาะน้ำบาดาล
บ่มีน้ำสร้างเฮา
บ่ได้ยังเว้าแล้วก็ยังบ่ทันได้มีเงินจ้างกระเจ้าเจาะเฮ้อทุกคน เจาะก็แพงเติบ เฮาก็แต่ละปีก็มีแต่ น้ำใสก็ใส่น้ำโห้ยแล้วก็น้ำอาบก็บางทีก็อาบน้ำโห้ยยามน้ำโห้ยใส่อาบน้ำโห้ยยามนี้น้ำโห้ยขุ่นแล้วไปอาบน้ำสร้างไม่เท่าอยู่ฟ้าห้วย หากก็มาแต่อาบน้ำทุกคนเอ้ย วันนี้ Larnoy ก็สินอนก่อน นอนน้ำนี้ก็นอนนำกันแม่ Larnoy พ่อ Larnoy แล้วก็ Larnoy เบาดิ่ง นอนนาสี่คนถ้าตุลาลัดบ่ได้มานำ นอนบ้าน สำหรับคลิปนี้ Larnoy ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเพื่อเป็นกำลังใจ Larnoy เด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า